ว้าว มาเด้อขวัญเอ้ย ฝนตกเลย แล้วเหิงเฮาเลอเท่านั้นละจ้า ฝนตกแล้วนะคะ บ้านนาน้องแคน นั่งรอมาสองวัน เพิ่งตกแรงสุดวันนี้ละค่ะ ได้เท่านี้แหละ แรงสุดก็ได้เท่านี้แหละ <laughs> พอซ้ำถนนลาย ต้องดูว่าจะนานสักกี่นาที ไม่ใช่ถ่ายคลิปจบฝนก็หยุดด้วยเหรอเนี่ย ตกมานานๆนะคะ ฝนจ๋า แห้งแล้งซะเหลือเกิน หอมขี้ดินเดมอนหอมทาง อืม ฝนตกแล้วจ้า ฝนตกแล้วสนี้ก็ดีเจอละ มาสิดาเสือแต่ละได้แห้ง เบิ่งทางกำลังลาย ทางกำลังลาย แต่ว่าเมืองฟ้ามีมืดกันเนาะเด้อจ้า เมืองฟ้าแจ้งอยู่แต่ว่าฝนตก มารอดูกันว่าจะได้กี่นาที ตอนนี้ได้หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วค่ะ ฝนตกได้หนึ่งนาที เรามาจอบดูว่า มันจะถึงห้านาทีไหมฝนตกเนี่ย นี่แรงมาแล้วแรงมาแล้ว เราเก็บผ้าหรือยัง <laughs> เพราะเราจะไม่เก็บ เพราะเรากลัวมันหยุดตก กระเป๋าพี่มนเก็บแล้ว ฝนตก ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก แรงบ้างหยุดบ้างนะคะ แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว ฝนตกแล้วค่ะ เย่เย่